สวัสดีค่ะยูกิ
สวัสดี
นี่เรากำลังจะใส่หน้ากากแล้วเรากำลังจะออกไปไหนคะ เนี่ยมองมองป๊าป๊านิดนึง เฮ้เราจะออกไปไหนคะ
ออกไปดีแคทลอน
อ๋อเหรอฮะทำไมเราต้องทำตัวลับๆล่อๆที่อะค่ะ
ไปรักษา
อืม เพราะว่าเป็นการออกไป ผจญภัยข้างนอกดีแคทลอนกับป๊าป๊าสองคนครั้งแรกในรอบโควิด กี่ปีไม่รู้สองปีแล้วนะ โอเคพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ดีแคทลอนโอเค บ๊ายบาย นี่ตอนนี้เราขับรถออกมาแล้ว ใช่ไหมยูกิ
ใช่
อ่าเรากำลังจะไปไหน
กำลังจะไปดีแคทลอนไปซื้อ ลูกบาสแล้วก็ สายที่มันมีฝุ่นแล้วก็ แล้วก็ ไปเล่น
ไปเล่นด้วยเดี๋ยวเราจะดูก่อนนะว่าเราจะแวะ ที่นี่หรือเปล่า แวะที่ปั๊มปตทใหม่หรือเปล่าเนาะ เพราะตอนนี้มีปั๊มปตทใหม่ เปิดอยู่แถวบ้านเรา ข้างในมีของกินเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
มีอะไรบ้างมีซับ
มีโดนัทมีสาเวแล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้
มี after you ด้วยนะครับ
มี after you มี
อ่าปั๊มปั๊มปตทพระรามสองคนค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่ามีอะไรบ้างนี่ออกมาสองคน ไม่มีใครรู้เลย ออกมาสองคนเฮ้ โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ดีแคทแล้วกำลังเล่นทำอาหาร
ในโซนเต็นท์ใช่ไหม
ที่กำลังกิน
แคมปิ้ง อันนี้ก็เป็นเก้าอี้กับโต๊ะสนามสามารถพับเก็บได้ แล้วก็มีเต็นท์เยอะแยะเลย
หนูกำลังทำอาหาร
อืม จริงๆวันนี้วัตถุประสงค์เราจะมาซื้ออะไร ซื้อห่วงห่วง
ห่วงไป
สายห่วงบาสใช่ไหม
ใส่หัวบ้านไหนแล้วก็ลูกบาส
แต่กว่าจะไปถึงนี่ก็คง
ยังอยู่
คงเย็นน่ะเพราะกว่ายูกิจะเล่นเสร็จ <laughs> กว่าจะไปถึงคงเย็น
นี่
อ่า อันนี้เขาก็จะ เล่นเต็นท์ต่อ อันนี้เต็นท์นี้ยูกิชอบมาก เพราะว่ากว้างใช่ไหม
และที่หนูชอบมาก
แล้วก็ แล้วก็มีเตียงด้วย อ่า ข้างในก็นอนได้สองคน ตัวฟูกตัวนี้ดีมาก เพราะมันนุ่ม มันเป็นฟูกแบบนุ่ม
ให้รอตรงนี้
สมัยก่อนไม่มีนะ เดี๋ยวนี้มีแล้ว สบายสบาย นี่ถ้าไปแคมป์นี่เอาฟูกตรงนี้ไปได้เลย นอนสบาย นอนหลับนะ สมัยก่อน สมัยก่อนว่าป๊าป๊าไปไปเต็นท์นี่ป๊านอนพื้นอย่างเดียวเลย แข็งแข็งเจ็บเจ็บเลย อันนี้ไว้กันยุงนะคะ ต้องมีกันยุงด้วย นะคะหนูมีอะไรจะบอกป๊าคะ
ตอนตอนที่ไปแคมปิ้งจริงๆอ่ะตอนที่ไปแคมปิ้งที่โรงเรียนจริงๆหนูจะ หนูจะแอบหนีออกมาเพื่อไปหาอะไรมาเป็นกองไฟเป็นอาหารสำหรับพรุ่งนี้
โอ้โห บอกตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอ จะเปลี่ยนออกไปเป็นออกไปหาเฉยๆไม่ต้องแอบหนีก็ได้นะ ถ้าแอบแอบหนีนี่เดี๋ยวครูรู้ว่าทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรเพราะไม่ดู
<laughs> ครูไม่ดุ โอเคค่ะ ให้ยูกิเล่นไปก่อนนะ อันนี้เป็นเต็นท์แบบสองชั้น
ได้แบบกับฉัน
อ่ะอธิบายสิ
นี่เป็นห้องนอน
อ๋อ ตรงนี้เป็นส่วนห้องนอน แล้วไงอีก แล้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
จะมีแบบศูนย์กินข้าว
อ๋อ สามารถกินข้าวได้ ป้องกันฝนได้ใช่ไหม มีใส่ของด้วย ส่วนที่ขาดไม่ได้ คือต้องมาขี่จักรยานเล่น ที่บ้านมีจักรยานก็ไม่ยอมขี่ เพราะร้อนต้องมาขี่ในแอร์ แล้วก็มาฝึกตีกอล์ฟ วอร์มวอร์มวอร์มก่อน นี่อ่า โอ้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  อือหือ โอ้โห เล่นกีฬาทุกอย่างเลย อ่า เริ่มมีแวว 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 อ่า โยกิ เนี่ยเป็นไง เราอยู่ที่ดีแคทลอนเสร็จแล้วเนาะ Shopping เสร็จแล้ววันนี้เราได้อะไรมาบ้างดิมาดูดิ
ได้ไหมแบบได้
อ่าวันนี้ไม้แบตสำหรับผู้ใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าจะให้ยูกิเริ่มฝึกตีแบบผู้ใหญ่แล้ว นี่เมื่อกี้ลองตีมาแล้วตีได้ด้วยอ่าเดี๋ยวตอนเย็นๆเรา
แล้วก็ได้ลูกบอลแล้วก็ได้
มีลูกบาสแล้วก็
หมวก
แล้วก็ห่วงลูกบาสนะคะ
มีม้าเออมีลูกแบะ
ลูกแบบแบบ
เป็นลูก
ขนไก่
ไก่
อ่าลูกขนไก่นะคะ
นี่
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะแวะที่ไหนต่อ เรา เดี๋ยวเรา
แวะที่ปั๊มปตท
อ่า เดี๋ยวเราจะวนกลับมาที่ปั๊มปตทนะครับ ไปซื้ออะไรดีไปซื้อของกินก่อน โอเคค่ะ อันนี้เราแวะที่ไหนยูกิ
อยู่ที่ After You
นะถ้าได้อยู่ตรงปั๊มปตทนะครับ แวะแอบมากินบินซูกับป๊าป๊า นี่ที่ร้าน คนไม่เยอะนะ ไม่มีคนก็เลยแวะมากินนิดนึง ใช่ไหม ดีใจได้ออกมาข้างนอก ใช่ไหม ดีใจที่ได้ออกมาข้างนอกใช่ไหม
สองอัน
หนูไม่ได้กินข้าวนอกบ้านนานขนาดไหน
ห้าปีเลย
โอ้โหเยอะไปตั้งแต่โควิดมาไม่ได้ออกนอกบ้านเลยเนาะ
เออไม่ได้ออกห้าปี
สองปีสองปีกว่า
ห้าปี
เอ้ยแต่เราเพิ่งไปเที่ยวมาไม่ใช่เหรอ เอออันนั้นก็ถือว่ากินข้าวนอกบ้านแล้วแหละ
ไม่ก็ถือว่า
แต่ว่าที่ที่ออกมากินเองอ่ะไม่เคยออกมาเนาะ วิ มาแล้วของยูกิ เนาะมีมีมีให้ราดราดซอสตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวค่อยลาก
เป็นช็อกโกแลต จะหนูจะราดไหม
เดี๋ยวค่อยลาก
กินกินไม่รอป๊าป๊าเลย กินไปเลยกินไปเลย แต่มันต้องราดน้ำไหมตกลง
ลากก็หนัก
ป๊าป๊าก็ไม่รู้นะหนูราดเองนะเดี๋ยวป๊าป๊าเอาให้เอาช้อนนี้ช่วยเอาช้อนช่วย นี่นี่นี่อ่ะ อ่ะลองราดก็ได้นะ จัดการเองเลยราดเอานี่จะจิ้มมาออกมันเป็นอะไร ช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลต ปกติเขาก็ราดไปเลยเอาอันนี้ออกก่อน ชึบน่ะเอ้ยไม่วางไม่วางวางบนจาน ตกลงจะราดไหมเนี่ย หนูคิดว่าจะราดไหม เดี๋ยวจะให้ป๊าราดให้
ไม่อ่ะ
ไม่ราดเนาะกินอย่างนี้อร่อยแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวป๊ากินบ้างดีกว่า เป็นไงบ้างคะอร่อยไหม
เอออร่อยแต่มันเย็นอ่ะ
แป๊บเดียวหมดแล้ว <laughs> ชอบไหม
แต่มัน มันเย็น
โอเค กินไอศกรีมเสร็จแล้วไปไหนต่อคะยุกิ เราจะไปไหนต่อ
ไปจับไป
ไปสับเวย์อ่ะไป อุ้ยเขาก็ไปสับเวย์กันใหญ่เลยอ่ะ เนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยอะ คนเยอะป่ะ อ่านได้ ไปเข้าไปกันปะ อ่ายุกิ ยุกิไปรับของได้แล้วค่ะ อ๋อ ไป